สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะป้าบัวพาขึ้นมาดูผักกูดค่ะ ผักกูดที่ขุดมาจากแปลงข้างล่างขึ้นมา ปลูกข้างบนค่ะ ปลูก ใน สวนผลไม้ค่ะเนี่ยค่ะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะกำลังแตกหนึ่งยอดค่ะเนี่ยค่ะ ต้นผักกูด นะคะ คลุมดินด้วยฟางค่ะคลุมดินด้วยฟางแล้วก็ขุดเป็นหลุมเนาะแล้วก็ปลูก เป็นหลุมเป็นหลุมค่ะ เนี่ยค่ะ ไปค่ะป้าจะพาไปดู ผักกูดนี่ปลูกแค่เดือน2 เดือนก็เก็บกินเก็บขายได้เลยค่ะ ผักกูดเป็นพืชเศรษฐกิจ ใครก็กินใครก็ชอบซื้อง่ายขายคล่องค่ะผักกูด ถ้าเรา มีโอกาสมีเวลาเก็บก็เก็บขายถ้าเราไม่มีเวลาเราติดธุระนู่นนี่นั่นเราไม่เก็บ ก็ปล่อยไว้ค่ะปล่อยไว้ใบมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใบมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเรายิ่งเก็บก็ยิ่งแตกค่ะเพราะว่าเขาจะได้สร้างยอดใหม่สร้าง ใบใหม่ขึ้นมา ยิ่งเก็บยิ่งแตกค่ะ นะคะ ปลูกได้หนึ่งแปลงนี่แล้วค่ะเนี่ยค่ะหนึ่งแปลงเป็นแถวเนี่ยค่ะ ระบบน้ำก็จะเป็นสปริงเกอร์ค่ะเนี่ยค่ะเดิน ถ้า คาดไถแล้วก็คาดเรียบร้อยแล้วก็เอาฟางมากลบแล้วก็เดินท่อก่อนค่ะเดินท่อเดินสปริงเกอร์ก่อนแล้วก็เอา ผักกูดขึ้นมาปลูกค่ะขึ้นมาปลูกเรื่อยๆค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะปลูกไปเรื่อยๆค่ะปลูกขยายให้เต็ม สวนของเราเนี่ยแหละค่ะเพราะว่า เราต้องให้น้ำผลไม้ค่ะต้องให้น้ำผลไม้ตลอด ก็เลยเป็นแบบว่าห่มฟางปลูกผักกูดค่ะก็จะได้มีความชุ่มชื้นค่ะ ก็จะได้มีความชุ่มชื้นเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปดูเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ดินถ้าฝนตกนี่ก็จะเป็นดินเหนียวๆค่ะถ้าฝนไม่ตกนี่ก็จะแข็งค่ะ เนี่ยค่ะดินจะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ย จะมีก้อนหินเล็กๆเนี่ยป้าย้อมผมเด้อมือก็เป็นแดงๆเนี่ยค่ะย้อมผมด้วยใบไม้นั่นแหละเนี่ยค่ะหินจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ถ้าฝนตกหนักเนี่ยค่ะเห็นไหม แข็งแข็งแล้วพอ ฝนไม่หยุดฝนหยุดโอ้ยพูดไปพูดมาเนี่ยค่ะถ้าฝนหยุดแล้วมันจะแข็งมากแข็งโป๊กค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าฝนตกนี่ก็จะเหลวโละเละโละเละค่ะ จะเป็นดินแบบนี้ลักษณะนี้ค่ะ ไปค่ะ หมูร้องร้องหมูหิว หมูป่าค่ะ ร้อง เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ปลูกเป็นหลุมแล้ว เดี๋ยวเขาก็ขยายของเขาเองค่ะ เขาขยายด้วยสปอร์ของเขา ขยายด้วยสปอร์ของเขาเองค่ะ กล้วยโค่นค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ฟางนี่ก็จะทำให้ดินชุ่มชื้นแล้วก็จะเป็นปุ๋ยค่ะ ฟางให้ดินชุ่มชื้นแล้วก็เป็นปุ๋ย อันนี้ปลูกทีหลังค่ะ ยังไม่ติดค่ะ ยังไม่แตกรากเนาะ ยังไม่แตกราก เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ผักกูด อันนี้เป็นมะเขือเปราะม่วงค่ะ ต้นเก่าค่ะ เนี่ยค่ะป้าบัวก็ไม่ค่อยได้มาดูแลอะไรมากมายเนาะเลี้ยงเด็ก ดูแลเด็กๆ ดูแลหลานๆ เนี่ยค่ะ ในสวนป้าบัว มันก็จะรกร้าง ไม่ใช่รกร้างนะรกค่ะรกมีเครือมีอะไรอย่างนี้แหละค่ะ ดูแลคนเดียว ดูแลคนเดียวคือคุณพ่อบ้าน คุณแม่บ้านก็เลี้ยงเด็กๆ ดูแลเด็กๆซะส่วนใหญ่ ถ้าป้าบัวจะเข้ามาทำสวนก็ต้องเปลี่ยนกัน คุณตาต้องดูหลาน ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ มะเขือต้นเก่า มะเขือคุมเก่า ประมาณนี้ อันนู้นเป็นผักชะอม ที่ป้าเก็บขายเมื่อก่อนที่ป้าขายผัก ก็ปล่อยไว้งั้นแหละ ถ้ามันสูงก็ตัดค่ะ ใช้กรรไกรตัด ตัดก็แตกขึ้นมานี่ ยอดอ่อนๆงามๆก็ไม่ได้เก็บไปกินหรอกค่ะ เนี่ยค่ะมะเขือเปราะม่วงจะเป็นเปราะม่วงแบบนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นหนอนนะคะ เป็นหนอน เดี๋ยวทิ้งก่อน เนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ปลูกเลยเนี่ยค่ะ ห่มด้วยฟาง ห่มด้วยฟางก็จะเป็นลักษณะนี้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ปลูกอะไรนี่ เอาฟางมาห่มไว้มันก็จะเป็นปุ๋ยค่ะ ฟางนี่มันก็เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะ ฟางเป็นปุ๋ยชั้นดี ต้นกล้วยก็ทำให้เย็นร่มรำไรไม่ถึงกับร้อนมากค่ะ ไม่ถึงกับร้อนมาก ไม่ถึงกับชุ่มฉ่ำแฉะมาก เพราะว่าเครือเขาแก่นี่เราก็ตัดไปเรื่อยค่ะ ตัดเรื่อยเนาะ ตัดไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้โปร่งค่ะ มันไม่ได้เป็นร่มอยู่งั้นตลอด เนี่ยค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ ทุเรียนค่ะ ทุเรียนได้ร่มกล้วย เพื่อนๆหลายคนบอกว่าปลูกทุเรียนไม่ได้ ปลูกทุเรียนไม่ได้ลองปรับเปลี่ยนมาปลูกทุเรียนแล้วปลูกกล้วยข้างๆ เขาทำให้เย็น เย็นหรือยังไง เย็นข้างบนหรือเย็นข้างล่างด้วย เนี่ยฝั่งเนี้ยรู้สึกว่างามปลูกใหม่ค่ะ ทุเรียนนะปลูกใหม่แต่รู้สึกว่าเขางามค่ะเขางาม เพราะว่าเขามี <coughs> เพราะว่าเขามีต้นกล้วยค่ะ <coughs> โอ้ยคันคอ มีต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยต้นใหญ่มากค่ะ เนี่ยค่ะ <coughs> โอ้ยขอโทษเด้อพี่น้อง โอ้ยโอ้ยจบคลิปไปแค่นี้ก่อน